สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 7 กรกฎาคม 2565 นะครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าเยอรมนีนั้นกำลัง กำหนดการออกกฎหมาย2ฉบับเพื่อจัดการกับปัญหาฉุกเฉินด้านพลังงานอันเนื่องมาจาก supply พลังงานจากรัสเซียที่ลดลงท่ามกลางความตึงเครียดของสถานการณ์สงครามในยูเครน ความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นขณะที่รัฐสภามีกำหนดจะเข้าสู่ช่วงปิดสมัยประชุมสภาในฤดูร้อนไปจนถึงปลายเดือนสิงหาคมนี้โดยรัฐบาลภายใต้การนำของโอลาฟโชนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีได้ร่างกฎหมายฉบับแรกที่อนุญาตให้รัฐบาลเข้าแทรกแซงเมื่อบริษัทพลังงานนั้นประสบปัญหานะครับตัวอย่างบริษัทพลังงานที่กำลังประสบปัญหาซึ่งต้องได้รับการแก้ไขโดยด่วนที่สุดคือบริษัทยูนิเปอร์ซึ่งรัฐอาจเข้าถือหุ้นจำนวนมากเพื่อป้องกันการล้มละลายและเพื่อให้ตลาดดำเนินต่อไปได้ นอกจากนี้กฎหมายดังกล่าวยังช่วยให้เกิดทางเลือกต่างๆในการนำเสนอกลไกการแบ่งเบาภาระราคาค่าก๊าซในหมู่ผู้บริโภคทั้งหมดแทนที่จะยอมให้ราคาก๊าซที่พุ่งสูงขึ้นส่งผลกระทบแค่บางภาคธุรกิจและบางส่วนของห่วงโซ่คุณค่า อีกส่วนหนึ่งของกฎหมายฉบับนี้คือทางเลือกที่จะอนุญาตให้มีการเปิดใช้โรงไฟฟ้าถ่านหินได้มากขึ้นโดยโรงไฟฟ้าหลายแห่งถูกสั่งให้ปิดตามกฎหมายว่าด้วยสภาพอากาศนั้นอาจกลับมาเปิดดำเนินการแทนได้หากประเทศขาดแคลนก๊าซในฤดูหนาวและจำเป็นต้องนำโรงไฟฟ้าที่ใช้ก๊าซธรรมชาติไปใช้ในอุตสาหกรรมการผลิตที่สำคัญหรือในลูกค้ารายย่อยที่ใช้เครื่องทำความร้อนนะครับ อันหนึ่งกฎหมายฉบับนี้ต้องได้รับการอนุมัติจากสภาสูงเนี่ยครับภายในวันที่ 8 กรกฎาคม 2565 จึงจะมีผลบังคับใช้ส่วนกฎหมายอีกฉบับนั้นร่างขึ้นเพื่อเร่งการขยายตัวของพลังงานหมุนเวียนเนื่องจากเยอรมนีต้องการบรรลุเป้าหมายที่จะใช้พลังงานหมุนเวียนถึง 80% ของพลังงานทั้งหมดภายในปี 2573 ที่ลดภาวะโลกร้อนโดยกฎหมายทั้งสองฉบับนี้เป็นไปตามกฎ อื่นๆโดยไม่เกี่ยวข้องกับความจำเป็นในการผ่านมาตรการป้องกันการขาดแคลนพลังงานที่เกิดจากวิกฤตด้าน supply พลังงานอย่างเช่นกฎหมายฉบับแรกอย่างไรก็ดีกฎหมายฉบับที่2นี้เกี่ยวข้องกับวิกฤตรัสเซียยูเครนในแง่การแก้ปัญหาโดยเดิมนั้นเนี่ยครับพลังงานที่ใช้อยู่เกี่ยวกับทางด้านรัสเซียแต่ว่าถ้ามาใช้พลังงานปัจจุบันนี้เนี่ยครับที่สำหรับกฎหมายฉบับนี้ก็จะเป็นพลังงานสีเขียวมากยิ่งขึ้นเพื่อเยอรมนีมีอิสระจากเชื้อเพลิงฟอสซิลของรัสเซียได้เร็วขึ้นนอกจากนั้นสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็คือว่ามีการไปสำรวจเนี่ยนะครับชาวเยอรมนีส่วนใหญ่พบว่า 69% ไม่เชื่อว่ายูเครนนั้นจะสามารถเอาชนะรัสเซียในสนามรบได้และการขับไล่กองทัพออกจากประเทศเนี่ยก็มีเพียงแค่ 26% ที่เชื่อว่าจะทำแบบนั้นได้แล้วก็เวลานี้สิ่งสำคัญนั้นก็คือคนเยอรมนีนั้นเนี่ยนะครับต้องการที่จะให้ ยูเครนนั้นสละดินแดนเพื่อที่จะยุติข้อขัดแย้งนะครับอย่างไรก็ตามก็ยังมีคนอีก 56% นั้นมองว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ยูเครนนั้นเนี่ยครับ จะได้รับอาวุธจากเยอรมนีส่วนอีก 44% คัดค้านเรื่องนี้ถึงแม้จะมีเปอร์เซ็นต์ที่สนับสนุนการส่งมอบอาวุธให้ยูเครนมากกว่าครึ่งแต่ว่าชาวเยอรมนีส่วนใหญ่ถึง 73% ไม่เชื่อว่า เยอรมนีเองนั้นจะมีกลยุทธ์ที่ดีในการรับมือทั้งยูเครนและรัสเซียในระยะยาวมีเพียง 15% เท่านั้นที่เชื่อว่าประเทศจะมีการวางแผนที่ดีและก็รับมือกับเรื่องราวเหล่านี้ได้นอกจากนั้นเนี่ยครับชาวเยอรมนี 47% สนับสนุนแนวคิดที่ว่ายูเครนนั้นควรให้สัมปทานดินแดนแก่รัสเซียด้านเสียงคัดค้านมี 41% ส่วนที่เหลืออีก 12% ของผู้ตอบแบบสอบถามนั้นยังมีความลังเลใจนะครับแล้วก็นี่แหละครับคนส่วนใหญ่นั้นก็ไม่เชื่อนะครับว่าการที่เยอรมนีไปช่วยยูเครนแล้วยูเครนนั้นเนี่ยจะรอดพ้นจากการเสียดินแดนให้กับทางด้านรัสเซียครับ